ตอนนี้ลุงก็กำลังทำการเผากิ่ง กิ่งไม้เนี่ยนะคะ ตอนนี้มาหิมะหน้าบ้านเริ่มละลายนะคะ ละลายหมดแล้ว แต่ข้างล่างยังไม่ละลายนะ ก็เอากิ่งไม้มาเผาเผาตรงเนี้ย แล้วก็ยืนเฝ้านะ พาดูบรรยากาศรอบบ้านนะ ตรงนี้ก็ นี่ตรงนี้เล้าไก่นะ เล้าไก่ข้างหลังนี้ก็ นี่ค่ะ รื้อไม้นี่ออกแล้วเนาะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปไว้ที่ไหนนะ หิมะข้างหลังก็ยังละลายไม่หมด นู่นค่ะ ตรงโน้นนะ เริ่มละลายแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่หมด ละลายไม่ ตรงนี้ก็เป็นหลังครัวนะคะ เดี๋ยว จะปลูก ยังไม่รู้ว่าจะปลูกอะไร น่าจะเริ่มปลูกอะไรที่เป็นกระถางไว้ตรงนี้นะคะ ที่แบบว่าปลูกไม่ต้องเยอะ เอาแบบพอกินอะเนาะ นี่ สปริง วันนี้วันที่สิบเอ็ดเนาะ ก็เนี่ยเริ่มทำความสะอาดกันนะคะ นี่ทิวลิปเราออกแล้วนะคะ ทิวลิป นี่เราปลูกทิวลิปแถวไปนู่นนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นดอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทิวลิปเราฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกกราจิโอข้างนู้นตรงนั้นก็จะเป็นดอก อ่า ซีเซงนะคะ ดอกเหลืองๆค่ะ ออกแล้ว ทิวลิปเรารอดูเลยสามสีนะคะ สามสีแบบตัดๆ